สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะแนะนำเรื่องของการเซ่นไหว้นะครับสำหรับบรรพบุรุษของหลาย ๆ ท่านที่เป็นครูหมอนะครับ ผมยกตัวอย่างมีอยู่เคสหนึ่งนะครับเขาโทรมาปรึกษานะครับ เรื่องว่าปู่กับพ่อของเขาเนี่ยเป็นครูหมอยา แต่พอพอพ่อกับปู่เสียไปแล้วเนี่ยนะครับเขามีการเซ่นไหว้ประจำปี ปีละหนึ่งหนนะครับเขาก็ไหว้ของเขา ประจำนั่นแหละ แต่พอถึงรุ่นลูกมาเนี่ยก็ให้คนอื่นมาช่วยไหว้นะครับ เพราะว่าเขาก็ไหว้ไม่เป็น แต่ก็ทำเหมือนเดิมอย่างที่คุณพ่อคุณปู่เคยทำนะครับ พอทำแล้วมันประสบปัญหาคือมันเกิดความขัดข้องมีปัญหาเข้ามานะครับเขาก็เลยโทรมาเขาก็โทรมาปรึกษานะครับ ผมก็ให้คำแนะนำเขาไปว่า การที่เขาไหว้ในรูปแบบของที่เขาไหว้นั่นน่ะคือเขาเป็นหมอนะครับเขาเป็นหมอเขาใช้วิชาในการที่ที่เขาร่ำเรียนมาเนี่ย จากบรรพบุรุษจากครูบาอาจารย์ของเขาเนี่ยเขาไหว้เป็นลักษณะเป็นไหว้ครูของเขานะครับ ในการรับปากรับคำว่าเอาวิชาไปใช้แล้วก็ทำการไหว้เพื่อ แก้บนว่าเออเนี่ยจะไหว้ให้ปีละหนเพื่อว่าถ้าได้ใช้วิชาตรงนี้ช่วยคนเพื่อไม่ให้เป็นโทษเป็นภัยกับเขานะครับ แต่พอมารุ่นเราเนี่ยเราไม่ใช่ครูหมอ เราเป็นลูกหลานที่เป็นทายาทของครูหมอ เราจะไปไหว้แบบเดิมของเขาว่าไม่ได้นะครับ ก็ทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมก็แนะนำให้เขาขอขมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็แจ้งให้ท่านทราบไปจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเอาหมากพลูบอกบอกท่านไปว่า ต่อไปก็จะมีการปรับเปลี่ยน การไหว้ก็คือไหว้เป็นสามอย่างนะครับสามชุดนะครับไม่ใช่สามอย่างนะฮะสามชุด คือชุดบรรพบุรุษชุดหนึ่งชุดครูหมอรวมชุดหนึ่งชุดครูหมอแม่ทานชุดหนึ่งไหว้สามชุดนะครับเป็นการไหว้ขอลาภขอพรให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ของลูกของหลานเพื่ออำนวยอวยพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขนะครับลักษณะเป็นการไหว้ขอพรนะครับอันที่สองก็คือบอกให้ท่านรับรู้ไว้ว่า จะหิ้งปกติเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ยจะมีอยู่หิ้งเดียวนะครับ เราก็จะ ให้แจ้งให้ท่านทราบไปว่าจะทำเพิ่มเป็นสามหิ้งนะครับก็คือ มีหิ้งพระหิ้งครูหมอแล้วก็หิ้งบรรพบุรุษนะครับ ลักษณะแบบนี้คือการไหว้แบบขอลาภขอพรนะครับ แล้วพอถึงรุ่นเราเราต้องทำการแยกเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าให้เขาเป็นศักดิ์สิทธิ์ของเรานะฮะจะเอาไหว้แบบเดิมของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดข้อ ติดขัดนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับและมีอุปสรรคนะครับก็ถ้าใครที่บรรพบุรุษตัวเองเป็นครูหมอเป็นครูหมอนะครับปู่เป็นยายเป็นย่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรต่อแต่ละถึงมารุ่นเราเราไม่ได้เป็นครูหมอเราไม่ได้นำวิชาไปใช้แต่ว่าเราก็ไหว้เพื่อไม่ให้รูปแบบที่บรรพบุรุษนับถือเนี่ยสูญหายเพื่อมาไหว้เพื่อขอรับขอพรนะครับ ก็ลองแนะนำเอารูปแบบนี้ไป ปฏิบัติดูนะครับก็ คุยให้ท่านทราบไว้นะครับสวัสดีครับ